สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหัวข้อสหกรณ์ เราจะมาดูกันว่าสหกรณ์คืออะไร สหกรณ์มีความเป็นมาอย่างไร และสหกรณ์มีกี่ประเภท ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้กันนะคะว่าสหกรณ์เนี่ยมีกี่ประเภท เราต้องรู้ก่อนว่าสหกรณ์เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ในอดีตอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการพึ่งพาคนที่เป็นแรงงานต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อคอยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนะคะ แต่ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 18-19 คือการเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป ว่าง่ายๆก็คือมีการเอาเครื่องจักรเนี่ยเข้ามาใช้แทนแรงงานคนนะคะ เครื่องจักรเนี่ยทำได้เร็วกว่า ให้ผลผลิตที่มันมากกว่า เมื่อมีการนำเข้ามาใช้แทนแรงงานคนแล้วเนี่ยจึงส่งผลให้มีการปลดคนงานออกจากโรงงาน ผู้ประกอบการรายย่อยเองเนี่ยก็ต้องล้มเลิกกิจการไปนั่นเองนะคะ เมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจแบบนั้นนะคะ มีการเอาเครื่องจักรเข้ามาใช้แทนแรงงานคน กลุ่มคนเดือดร้อนนะคะ จึงมีคนนะคะ มีแนวคิดที่ว่าอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่เดือดร้อนเนี่ยมารวมตัวกันนะคะ แล้วคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการบรรเทาหรือว่าแบ่งเบาความเดือดร้อนนั่นเองนะคะ คนที่เสนอแนวคิดนี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือตัวโรเบิร์ตโอเว่นนะคะ ที่ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งสหกรณ์นั่นเองนะ ซึ่งโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยได้มีการหาวิธีการช่วยเหลือกลุ่มแรงงานต่างๆ โดยสอนให้ช่วยเหลือตัวเองวิธีต่างๆนะคะ จัดสรรปัญหาต่างๆ ซึ่งวิธีการต่างๆเนี่ยมันเป็นวิธีการของระบบสหกรณ์ แต่ตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งสหกรณ์ที่ประเทศอังกฤษได้นะคะ จึงได้ไปจัดตั้งสหกรณ์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2368 ชื่อว่า New Harmony แต่ก็ได้มีการล้มเลิกไปในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามนะคะ แนวคิดของโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยก็ได้มีอิทธิพลต่อนักปฏิรูปทางเศรษฐกิจ ได้มีการนำแนวคิดที่ว่าเป็นแนวคิดเกี่ยวกับความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างสมาชิกที่จะช่วยเหลือให้คนต่างๆเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นเนี่ยเอามาปรับใช้ต่างๆนะคะ ส่งผลให้แนวคิดนี้เนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็กระจายกันออกไปในแต่ละประเทศนั่นเองค่ะ ประเทศไทยเองนะคะก็ได้แนวคิดของตัวสหกรณ์มาในสมัยรัชกาลที่ 5 และได้มีการทดลองจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยที่จังหวัดพิษณุโลก ชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ โดยมีวัตถุประสงค์คือตั้งขึ้นมาเพื่อให้บริการเงินกู้แก่สมาชิกนั่นเองนะคะ ซึ่งมีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยเป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรก ซึ่งพระองค์เองเนี่ยก็ได้ถือว่าเป็นบิดาแห่งสหกรณ์ไทยด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการประกาศนะคะตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ปี 2511 นะคะว่าสหกรณ์เนี่ยมีทั้งหมด 6 ประเภท ตามที่เห็นคือสหกรณ์การเกษตร นิคม ประมง ออมทรัพย์ ร้านค้า และสหกรณ์บริการนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสหกรณ์ก็คือการรวมกลุ่มกันของบุคคลเนี่ยด้วยความสมัครใจ มีการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างอิสระภายใต้หลักของประชาธิปไตย โดยเน้นช่วยเหลือสมาชิกเนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยที่ไม่แสวงหาผลกำไรนั่นเอง หลักการของสหกรณ์มีทั้งหมด 7 หลักการนะคะ เริ่มต้นที่การเป็นสมาชิกโดยความสมัครใจแล้วก็เปิดกว้าง ไม่มีการจำกัดเชื้อชาติศาสนานะคะ 2. การควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย 1 คน 1 เสียง อันที่ 3 มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิก สหกรณ์จะมีการให้สมาชิกเนี่ยมีหุ้นในสหกรณ์แล้วก็จะตอบแทนเป็นเงินปันผลหรือว่ารูปแบบต่างๆตามที่สหกรณ์ได้กำหนดเนาะ อันที่ 4 การปกครองตนเองและการเป็นอิสระนะคะ อันที่ 5 คือการให้การศึกษาการฝึกอบรมแล้วก็สารสนเทศ ว่าง่ายๆก็คือการให้ความรู้นั่นเองนะคะ อันที่ 6 การร่วมมือกันระหว่างสหกรณ์ เมื่อสหกรณ์ของตัวเองเข้มแข็งแล้วนะคะ ก็จะได้มีการขยับขยายไปยังสหกรณ์กลุ่มอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นการขยายความร่วมมือในแต่ละสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันที่ 7 ค่ะคือความเอื้ออาทรต่อชุมชน ซึ่งทุกชุมชนเนี่ยถ้ามีความเข้มแข็งแล้วก็เอื้ออาทรซึ่งกันและกันเนี่ยจะส่งผลให้ตัวสหกรณ์เองเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ดำเนินการไปได้ด้วยดีนั่นเอง เรามาดูประเภทของสหกรณ์การเริ่มต้นที่อันแรกนะคะ คือสหกรณ์การเกษตร วัตถุประสงค์ที่จะตั้งขึ้นมาก็เพื่อมุ่งช่วยเหลือสมาชิกนะคะ เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจด้านการเกษตรต่างๆ และให้บริการคำปรึกษาด้านต่างๆ เช่นเรื่องปุ๋ย พันธุ์ข้าว การขายข้าวราคาข้าว การจัดการปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น แก่สมาชิกเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของสมาชิกนั่นเองค่ะ อันที่ 2 คือสหกรณ์ประมง วัตถุประสงค์คือเพื่อให้ความรู้ทางด้านวิชาการในเรื่องของการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม เช่นอวน แห และมีคุณภาพในการเพาะเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการ ประกอบเลี้ยงชีพ การเก็บรักษาและการแปรรูปสัตว์น้ำแก่สมาชิก รวมทั้งให้ความช่วยเหลือทางด้านธุรกิจการประมง อาจจะมีการให้กู้ยืมเงินนะคะ แล้วก็มีการแนะนำว่าควรจะใช้ตัววัสดุแบบไหน เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อตัวสัตว์แล้วก็ต่อตัวเองด้วย สหกรณ์ที่ 3 คือสหกรณ์นิคมนะคะ วัตถุประสงค์คือจัดหาที่ดินนะคะมาจัดสรรแก่ราษฎรประกอบอาชีพทางการเกษตรตลอดจนการจัดบริการทางด้านสาธารณูปโภคแก่สมาชิกด้วย ว่าง่ายๆก็คือเป็นการหาที่ดินให้กับเกษตรกรที่เขาไม่มีที่ดินนั่นเองนะคะ เพื่อให้เขาได้มาทำการเกษตรในพื้นที่นั้นเป็นการประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงชีพนั่นเอง สหกรณ์ที่ 4 สหกรณ์ออมทรัพย์ ชื่อบอกแล้วเลยนะคะว่ามันคือสหกรณ์ออมทรัพย์ใช่ไหมคะ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์และมีบริการด้วยนะคะทางด้านเงินกู้แก่สมาชิก หากใครอยากกู้นะคะ ก็สามารถกู้ได้นะคะ โดยต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับสหกรณ์ด้วย ซึ่งสหกรณ์ก็จะนำเงินส่วนนั้นเนี่ยมาจัดสรรนะคะ เพื่อที่จะคืนให้กับสมาชิกที่เขาเนี่ยออมเงินไว้นะคะ ในรูปแบบของตัวเงินปันผลนั่นเองนะคะ ที่จะได้รับในทุกๆปีของแต่ละสหกรณ์ที่เขาจะขึ้นว่าเงื่อนไขเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อมาที่สหกรณ์ที่ 5 คือสหกรณ์ร้านค้านะคะ มีหน้าที่นะคะขึ้นมาก็คือจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกมาจำหน่ายแก่สมาชิกนะคะ ซึ่งสมาชิกเองก็จะได้รับตัวสินค้าที่มันราคาถูกนะคะ มีคุณภาพดี แล้วก็จับจ่ายใช้สอยได้ง่ายใกล้ตัวนะคะ เหมาะแก่ตัวสมาชิกด้วย เพราะว่าจัดตั้งอยู่ในตัวชุมชนนะคะ รู้ว่าสมาชิกเนี่ยต้องการสินค้าอะไรและหาสินค้าอะไรเยอะนั่นเอง สหกรณ์ที่ 6 นะคะ คือสหกรณ์บริการ ชื่อบอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นสหกรณ์บริการนะคะ ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือกันของผู้ประกอบอาชีพด้านการบริการนะคะ เช่น แท็กซี่ Grab Food Panda Line Man นะคะ ที่เป็นอาชีพทั้งหมดนะคะของ ผู้ประกอบอาชีพทางด้านการบริการนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีการออกมาประท้วงนะคะ ออกมาประท้วงของกลุ่มอาชีพนี้ ถ้าในกรณีนี้ก็คือถ้าน้ำมันมันแพงขึ้นนะคะ จะส่งผลให้ต้นทุนของการเดินทางเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องการค่ารถที่มันเพิ่มขึ้น ถ้าออกมาคนเดียว ออกมาเรียกร้องคนเดียวเนี่ย อำนาจในการต่อรองต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มากเท่า เพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มกันนะคะ อำนาจการต่อรองต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้น เสียงจาก1เสียงก็จะกลายเป็นหลายร้อยเสียง ส่งผลให้มันดังมากขึ้น แล้วก็จะได้มีการส่งเสียงไปว่ามันเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ไม่เพียงแต่อาชีพตัวแท็กซี่นะคะ รถเมล์เองก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพด้านการบริการเหมือนกัน คนไทยก็ใช้รถเมล์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ จากภาพจะเห็นว่ารถเมล์ขู่หยุดวิ่ง ค้านเอารถไฟฟ้าเอกชนมาวิ่งแทน การที่ขู่ว่าจะหยุดวิ่งเนี่ย แน่นอนนะคะ ก็ต้องเกิดอะไรคะ เกิดความเดือดร้อนแก่คนที่ใช้ เพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบตรงนี้เนี่ย ก็ต้องออกมาฟังว่าข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรและจัดการตามความเหมาะสมนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 7 นะคะคือสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะตั้งขึ้นตามความสมัครใจของสมาชิกเนี่ยที่อยู่ในวงสัมพันธ์เดียวกัน ว่าง่ายๆนะคะอยู่ในชุมชนเดียวกันประกอบอาชีพเหมือนกัน หรืออยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะโดยสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยก็จะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่สมาชิกนั่นเองค่ะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ สหกรณ์และประเภทของสหกรณ์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ